กราบสวัสดีกับผมอีกแล้วนะครับ ผมซาซีโร่ดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเอาหมวก Fedora นะครับ มันเป็นหมวกในอีเวนต์ Lil Nas X นะครับ แล้วก็ตามที่ผมบอกไปนะครับว่าไอเทมเนี่ยมันอาจจะไม่ฟรีเหมือนกับอีเวนต์Ava Max ก็ได้นะครับ แต่ว่าในอีเวนต์เนี้ย Lil Nas X เนี่ยมันก็มีบางไอเทมที่ฟรีเหมือนกันครับ ก็คือหมวก Fedora ครับ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ยัง Roblox ก็ยังอัปเดตหมวกเข้ามาไม่ครบไอเทมเข้ามายังไม่ครบ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าอันไหนฟรีอันไหนไม่ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอแล้วครับไอเทมหนึ่งที่ฟรี ทีนี้เรากดเข้ามาครับ ที่ Catalog กด Feature เสร็จปุ๊บกดเข้าไปเลือก Recently Update เสร็จปุ๊บกด Apply เลื่อนลงมาครับ แล้วก็จะเจอกับหมวก มันก็ไม่ใช่หมวก Fedora นะมันก็คล้ายๆอะไอเทมมันก็ชื่อว่า Old Town Cowboy ก็กดเข้าไป แล้วก็กดฟรี แล้วก็จะได้มาเลยหมวกคาวบอยนะครับ ก็นั่นแหละครับผมก็ นั่นก็คือวิธีการเอาหมวกนะครับ เอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ